โว้ สุดยอดเลย แม้ได้แต้ม 6,000 เนี่ยนะเป็น แย่ได้ skill มาเยอะแล้ว เอาละเป็น โอเค เอาละก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับ วันนี้เราก็ในเกม Jetpack Joyride EP 3 ครับผม เมื่อกี้ผมเล่นแนะนำนะครับ ผมว่าจะมาเล่นอะไรอยู่กันทำได้เล่นเลยเฉยๆ เอาละไปเล่นกันเลยครับผม นี่ไง โอเคใกล้แบบ โอเค เอาละแต่นี่มันลอดสายเนี่ยนะ นี่ไง นี่ นี่ โว้ นี่โว้ ระวังไกลๆอยู่ ว่ะ นี่ไงเยอะๆโอ้โหมันมีเหรียญอยู่เนี่ยนะ เอ้ามันไม่ถึงเลย เอ้ามันจะไม่ถึงเลยเนี่ยนะแบบ เล่นค่อนข้าง ด้วย โอ้ยอะไรวะแบบ โอเค โว้ มันมีคอลเลกชันอยู่ดีเลยนะ ก็โอเคจะมาเล่นเลย เอาละ โอเคมาเล่นเฉยๆนะ ยังไม่ค่อนข้างๆแบบ โอเค ว้าวนี่ไง วัวระวัง นี่เอ้ย โว้แบบเนี่ย มันไม่ SD กว่าเดิมเลยนะเป็น นี่ไง โว้ นี่2แต้มเลย นี่นี่ โว้ ระวัง วู้ เป็นไปได้ไงวะแบบ อุ้ยอีกแล้วโอ้โห เอาล่ะ โอเคเยี่ยมเลย เอาล่ะ yes โอเค ว้าว อ่ะ อุ้ย เยี่ยมอะตอมเนี่ยนะ ว้าว เออ เอาล่ะ เยี่ยมหัวใจมาแล้ว yes มันกลับมา นี่ไงนี่ไง นี่ นี่ นี่นี่ โว้ นี่ไงระวังนะระวัง นี่ นี่นี่เออ เยี่ยมโอ้โห นี่โอ้โหแบบ เนี่ยนะเป็น เดี๋ยวแต้มเลยนะ เยี่ยมระเบิดนี่ไง โว้ สุดยอดเลย แม้ได้แต้ม 6,000 เนี่ยนะเป็น แย่ได้ skill มาเยอะแล้ว เอาละเป็น โอเค เออฮะ เอาละ play again นะ เออ แบบ เสียงจนเดินไปนิดหน่อยโอเค โว้ โอเคแบบ เอาละเป็นเรื่องที่ โว้ อุ้ย เออกวนหัวใจเลย อ่ะ เว้ยไม่มีอะไรเลยสักดูนะเนาะ เมื่อกี้ไม่รู้อะไรสักหน่อย อือฮึ อุ้ยให้ตายสิ เว้ย เอาละ เยี่ยมได้100โอเคมันเล่นแบบเฉยๆเนี่ยนะ เลเตอร์ก็ได้เนาะเอาละ อืมแบบ play again นะเป็น เอาละเป็น ไม่รู้อะไรไม่รู้ อือฮะ นี่ไงวะ เว้ยเว้ย ระวัง นี่ไง Flappy Bird นี่ โว้ นี่ โว้ นี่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 ระวัง นี่โว้นี่เว้ยเว้ย ว้า นี่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแบบ มั่วจะมัน แล้ววะ มันระวังแบบนิดหน่อยอ่ะ โว้ ว้าวนี่ ว้าวเหรอ อุ้ย เว้ย เยี่ยม1,000เยี่ยมเลย โอ้ my god เออ อ่าฮะเป็น Ultimate อยู่เนี่ยนะ โอเค แบบเนี้ยวะ มันแพงเกิน เออ อืม ได้เอามาจากไหนนะ เย้ย มันไม่พอวะ โอเคเล่นเลย แบบนี้มันมีสายเยอะแยะเนี่ยนะ นี่ เป็นไงบ้างเนาะเป็นสนุกกว่าที่คิดนะ เอาไว้เป็น กรณีเยอะแยะ ลบ โอเค เอาเราเป็น แพนนี่สกีเนียนะแบบ นี่ไง คุณคาโดนี่ไง โว้ว มีไงวะ เย้ย อุ้ย ว้า นี่โว้สุดยอดเลย นี่เป็นไง โดดนี่ไงอ่าฮะ เจ๋งไหมเอ๊ะ นี่ไง โว้ นี่ระวังนี่ เว้ย นี่ไงเว้ยเว้ยเว้ย วะแบบอุ้ยมันมี 2,000 เมตรเยอะเลย โว้ ระเบิดตัวทีละนิดละนิดนี่ไง โว้ อ่ะ เยี่ยมเลยนะ เฮ้ย ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ นี่ไงล่ะ โว้ นี่ไงสนุกเอาละนะ ได้แต้มมาแล้วเยี่ยม จบคลิปแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ละคลิปเจอกันใหม่บายสวัสดีครับเย้